มนุษย์เราเฝ้าครุ่นคิดถึงความตายและสิ่งที่อยู่เบื้องหลังม่านแห่งชีวิตมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาล ความปรารถนาที่จะเข้าใจหรือแม้แต่เผชิญหน้ากับอาณาจักรที่ไม่รู้จัก ได้ก่อกำเนิดเรื่องเล่า ตำนาน และความเชื่อมากมาย ที่บอกเล่าถึงสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์และน่าสะพรึงกลัว สถานที่ที่เส้นแบ่งระหว่างโลกมนุษย์กับโลกแห่งวิญญาณเลือนลางลงจนแทบจะไม่มีอยู่จริง สถานที่เหล่านั้นถูกขนานนามว่าประตูสู่ยมโลก ทางเข้าสู่นรกภูมิที่ถูกกล่าวขานเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างดินแดนแห่งคนเป็นและดินแดนแห่งคนตาย เป็นอาณาจักรที่เต็มไปด้วยความลึกลับ มืดมิด และอันตรายเกินกว่าที่มนุษย์จะกล้าล่วงเกิน สารคดีเรื่องนี้จะพาเราสำรวจตำนานและข้อเท็จจริงเบื้องหลังประตูสู่ยมโลกเหล่านี้ ตั้งแต่ถ้ำโบราณที่พ่นก๊าซพิษ ไปจนถึงปล่องภูเขาไฟที่ลุกโชนดุจขุมนรก เพื่อไขความกระจ่างว่าทำไมสถานที่เหล่านี้จึงยังคงตรึงใจมนุษย์มานับพันปี และเหตุใดเราจึงไม่ควรละเมิดขอบเขตอันศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น แนวคิดเรื่องโลกหลังความตายหรือยมโลกนั้นมีอยู่ในทุกอารยธรรมหลักทั่วโลก แม้ว่ารายละเอียดและลักษณะของมันจะแตกต่างกันไปตามวัฒนธรรมและความเชื่อ ยมโลกไม่ใช่แค่เพียงนรกที่เต็มไปด้วยไฟและซัลเฟอร์ตามความเข้าใจของศาสนาคริสต์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงอาณาจักรแห่งความตายที่เงียบสงบในปรัมปรากรีก อาณาจักรแห่งความหนาวเหน็บในตำนานนอร์ส หรือแม้แต่โลกใต้พิภพที่เต็มไปด้วยหนามและวิญญาณในความเชื่อของชาวมายา ประตูสู่ยมโลกเหล่านี้มักจะถูกจินตนาการเป็นทางเข้าทางกายภาพ ที่ตั้งอยู่ในภูมิประเทศที่โดดเด่นและน่าเกรงขาม ไม่ว่าจะเป็นถ้ำลึกใต้ดิน ปล่องภูเขาไฟที่คุกรุ่น ทะเลสาบที่หมอกปกคลุม หรือแม้แต่แม่น้ำที่ไหลเชี่ยว ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนามของแม่น้ำแห่งความตาย เหตุผลที่มนุษย์สร้างเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมา เพื่อพยายามอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่ากลัวและไม่เข้าใจในสมัยโบราณ เช่น การปะทุของภูเขาไฟ การปล่อยก๊าซพิษจากใต้ดิน หรือความลึกอันไร้ก้นบึ้งของถ้ำและเหวต่างๆ ปรากฏการณ์เหล่านี้ถูกตีความเป็นสัญญาณจากอีกโลกหนึ่ง เป็นการแสดงออกถึงพลังอำนาจที่อยู่เหนือการควบคุมของมนุษย์ และเป็นเครื่องเตือนใจถึงความเปราะบางของชีวิต นอกจากนี้เรื่องราวเหล่านี้ยังทำหน้าที่เป็นกลไกทางสังคม ในการจัดการกับความกลัวและความเศร้าโศกจากการสูญเสีย และเป็นเครื่องมือในการสร้างจริยธรรมและข้อห้ามทางสังคม เพื่อให้ผู้คนดำเนินชีวิตด้วยความเคารพต่อกฎเกณฑ์และขอบเขตอันศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกกำหนดไว้จากอำนาจที่มองไม่เห็น ผู้คนเชื่อว่าการเข้าใกล้หรือล่วงละเมิดประตูเหล่านี้ อาจนำมาซึ่งหายนะ หรือความวิบัติที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ไม่เพียงแค่ตัวบุคคลนั้นๆ แต่ยังรวมถึงชุมชนทั้งหมดที่เกี่ยวข้องด้วย หนึ่งในประตูสู่ยมโลกที่ได้รับการยืนยันทางโบราณคดี และเป็นที่รู้จักมากที่สุดคือพลูโตเนียนแห่งเฮียราโพลิส ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศตุรกีโบราณ สถานที่แห่งนี้ถูกขนานนามว่าประตูสู่ยมโลก โดยนักประวัติศาสตร์และนักภูมิศาสตร์ชาวกรีกโบราณอย่างสตราโบ เมื่อเขาบรรยายถึงหลุมลึกที่พ่นหมอกควันออกมาอย่างต่อเนื่อง และมีพิษร้ายแรงถึงขั้นที่นกที่บินผ่านต้องร่วงหล่นออกมาตายทันที
สตราโบยังเล่าว่ามีเพียงนักบวชที่ถูกคัดเลือกและผ่านการฝึกฝนมาอย่างดีเท่านั้นที่สามารถเข้าไปในถ้ำได้ โดยพวกเขามักจะนำสัตว์ขึ้นมาได้โดยไม่ได้รับอันตรายใดๆ ซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ในสมัยนั้น ปัจจุบันนักโบราณคดีได้ค้นพบพลูโตเนียนแห่งนี้อีกครั้งในปี พศ 2555 และได้ยืนยันการมีอยู่ของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในปริมาณเข้มข้นที่ไหลออกมาจากรอยแยกใต้ดิน ปริมาณความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในบริเวณดังกล่าวสูงถึงร้อยละ 80 ถึงร้อยละ 91 ซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิตสำหรับสิ่งมีชีวิตที่หายใจเอาอากาศเข้าไปในระดับพื้นดิน ก๊าซนี้หนักกว่าอากาศจึงกองร่วมกันอยู่บริเวณปากถ้ำและพื้นที่ต่ำทำให้สัตว์เล็กๆ หรือนกที่บินผ่านต้องตายลงอย่างรวดเร็ว ส่วนนักบวชโบราณที่ดูเหมือนจะรอดชีวิตนั้น นักวิชาการสันนิษฐานว่าอาจเป็นเพราะพวกเขารู้ถึงระดับความสูงที่ปลอดภัยที่ก๊าซไม่เข้มข้นมากพอ หรืออาจมีการฝึกกลั้นหายใจเป็นพิเศษ รวมถึงการใช้ยาบางชนิดช่วยเพิ่มความต้านทานต่อพิษ แม้จะมีการอธิบายทางวิทยาศาสตร์แล้ว แต่เรื่องราวของพลูโตเนียนยังคงเป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวของธรรมชาติ ที่ถูกตีความเป็นทางเชื่อมไปสู่อีกโลกหนึ่ง ไม่ใช่เพียงแค่ในอารยธรรมกรีกและโรมันเท่านั้นที่เรื่องราวของประตูสู่ยมโลกปรากฏขึ้น ทะเลสาบอาเวอร์นัสในอิตาลีก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญในตำนานกรีกโรมัน ที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นทางเข้าสู่อาณาจักรของเฮดีส ทะเลสาบแห่งนี้เป็นทะเลสาบที่เกิดจากปล่องภูเขาไฟเก่า มีน้ำนิ่งและมักจะมีหมอกควันปกคลุมอยู่เหนือผิวน้ำทำให้บรรยากาศดูมืดมิดและลึกลับ
นักกวีโรมันอย่างเวอร์จิลได้บรรยายไว้ในมหากาพย์เอนีดว่าทะเลสาบอาเวอร์นัสเป็นสถานที่ที่เอเนียสต้องเดินทางไปเพื่อลงอย่างยมโลก ทะเลสาบแห่งนี้ถูกเรียกว่า ทะเลสาบที่นกบินผ่านไม่ได้ เนื่องจากเชื่อกันว่าไอบนผิวน้ำเป็นพิษ และจะทำให้นกที่บินผ่านตกลงมาตาย ซึ่งนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เชื่อว่า ไอนั้นอาจเป็นก๊าซพิษที่เกิดจากกิจกรรมภูเขาไฟใต้พิภพที่ยังคงปะทุอ่อนๆอยู่ บริเวณใกล้เคียงยังมีถ้ำไซบิลแห่งคูเม่ Sibyl's Cave at Cumae ซึ่งเป็นที่อยู่ของนักพยากรณ์ผู้มีชื่อเสียง ไซบิลเป็นหญิงสาวที่สามารถติดต่อกับโลกแห่งวิญญาณ และทำนายอนาคตได้ ถ้ำของเธอถือเป็นทางผ่านอีกแห่งที่เชื่อมโยงโลกมนุษย์กับโลกใต้พิภพทำให้พื้นที่ทั้งหมดรอบทะเลสาบอาเวอร์นัส กลายเป็นศูนย์รวมความเชื่อเรื่องการเดินทางสู่อีกภพหนึ่ง จากแดนยุโรปเราเดินทางสู่ภูมิประเทศที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง ณ กลางทะเลทรายคาราคุมของประเทศเติร์กเมนิสถาน ที่นั่นมีหลุมก๊าซขนาดใหญ่ที่ลุกไหม้ไม่เคยดับมานานหลายทศวรรษ ผู้คนรู้จักกันในชื่อ ประตูสู่ยมโลกแห่งดาวาสา ดาวาสา Gas Crater หลุมไฟขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 69 เมตร ลึกราว 30 เมตรแห่งนี้ไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากตำนานโบราณ หากแต่เป็นผลพวงจากความผิดพลาดของมนุษย์ในปีพศ 2514 เมื่อนักธรณีวิทยาชาวโซเวียตกำลังสำรวจหาแหล่งน้ำมัน และพบเข้ากับโพรงใต้ดินขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยก๊าซธรรมชาติ ดินด้านบนทรุดตัวลงทำให้เกิดหลุมขนาดมหึมาขึ้น เพื่อป้องกันการรั่วไหลของก๊าซมีเทน ที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมและสัตว์ป่า พวกเขาตัดสินใจจุดไฟเผาก๊าซในหลุม โดยคาดการณ์ว่าไฟจะมอดดับลงภายในไม่กี่สัปดาห์ ทว่าก๊าซในหลุมนั้นมีปริมาณมหาศาลทำให้ไฟยังคงลุกโชนอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน แสงเพลิงที่สว่างไสวกลางความมืดมิดของทะเลทราย และความร้อนที่แผดเผาตลอดเวลา ได้สร้างภาพลักษณ์ที่ชวนให้นึกถึงขุมนรกในจินตนาการ ทำให้ผู้คนในท้องถิ่นและนักท่องเที่ยว ขนานนามมันว่าประตูสู่ยมโลก สถานที่แห่งนี้เป็นตัวอย่างอันน่าทึ่งที่แสดงให้เห็นว่าแม้ในยุควิทยาศาสตร์ก้าวหน้า ปรากฏการณ์ที่เกิดจากมนุษย์ก็ยังสามารถถูกตีความและรับรู้ในแง่ของตำนานและสิ่งเหนือธรรมชาติได้ ย้อนกลับไปยังความเชื่อโบราณอีกครั้ง ภูเขาไฟเฮกลาในไอซ์แลนด์ได้รับการขนานนามเป็นหนึ่งในประตูสู่ยมโลกที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในยุคกลางของยุโรป ด้วยการปะทุที่รุนแรงและบ่อยครั้ง ภูเขาไฟแห่งนี้จึงถูกมองเป็นที่พำนักของวิญญาณคนบาป หรือแม้แต่เป็นประตูทางเข้าสู่ขุมนรกที่แท้จริง บันทึกในยุคกลางระบุว่ามีนักบวชและชาวบ้านจำนวนมาก เชื่อว่าเฮกลาเป็นสถานที่ที่ปีศาจมารวมตัวกัน และเป็นที่ที่วิญญาณต้องทนทุกข์ทรมานจากไฟนรก การปะทุของภูเขาไฟที่ลาวาไหลทะลัก และขี้เถ้าปลิวไปทั่วท้องฟ้า สร้างภาพที่น่ากลัว และสอดคล้องกับภาพจำของนรกภูมิในศาสนาคริสต์พอดี แม้ในปัจจุบันเฮกลาจะเป็นเพียงภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่ และเป็นสถานที่ที่นักวิทยาศาสตร์ศึกษา นักธรณีวิทยาเฝ้าระวัง แต่เรื่องราวในอดีตก็ยังคงเป็นเครื่องยืนยันถึงความหวาดกลัว และความพยายามของมนุษย์ในการทำความเข้าใจปรากฏการณ์ธรรมชาติที่อยู่เหนือการควบคุม ถัดมาเราจะสำรวจประตูสู่ยมโลกที่แตกต่างออกไป นั่นคือถ้ำชิบาบา ในวัฒนธรรมมายาสมัยโบราณ อารยธรรมมายาซึ่งรุ่งเรืองอยู่ในภูมิภาคเมโสอเมริกา เชื่อว่าถ้ำและปล่องยุบตัวใต้ดินที่เรียกว่าเซโนเต้เป็นทางเข้าสู่โลกใต้พิภพที่เรียกว่าชิบาบา ชิบาบาเป็นอาณาจักรที่ปกครองโดยเทพแห่งความตายและวิญญาณร้าย เป็นสถานที่ที่วิญญาณผู้ตายต้องเดินทางผ่าน เพื่อไปสู่การเกิดใหม่ หรือชะตากรรมสุดท้าย ถ้ำเหล่านี้มักถูกใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ รวมถึงการสั่งบูชายัญทั้งมนุษย์และสัตว์ เพื่อเอาใจเทพเจ้าแห่งความตาย มีการค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีมากมายในถ้ำและเซโนเต้เหล่านี้ เช่นโครงกระดูกมนุษย์และเครื่องบูชาต่างๆ ที่ยืนยันถึงความเชื่อและการปฏิบัติอันลึกซึ้งของชาวมายา ถ้ำชิบาบาไม่เพียงแต่เป็นประตูสู่ความตายเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการกำเนิดใหม่และวงจรของชีวิตด้วย เนื่องจากชาวมายาเชื่อว่าชีวิตถือกำเนิดขึ้นจากโลกใต้พิภพและกลับคืนสู่โลกใต้พิภพอีกครั้งเมื่อสิ้นสุดวงจร สุดท้ายเราจะมาดูเกเฮนนาหรือหุบเขาหินโนม ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของกำแพงเมืองเก่ากรุงเยรูซาเล็ม เกเฮนนาเป็นคำที่มีความหมายลึกซึ้งและน่าสะพรึงกลัวในศาสนายิวและคริสต์ไม่ใช่ประตูในเชิงกายภาพที่เด่นชัดเหมือนถ้ำหรือปล่องภูเขาไฟ แต่เป็นสถานที่ที่ถูกกล่าวถึงในพระคัมภีร์ เป็นสัญลักษณ์ของนรกและสถานที่แห่งการลงโทษ หุบเขานี้เคยเป็นสถานที่ที่ชาวคานาอันและชนเผ่าบางส่วนของอิสราเอล ประกอบพิธีบูชายัญเด็กด้วยไฟแด่เทพโมเล็กในสมัยโบราณ ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงรังเกียจอย่างยิ่ง
ต่อมาในยุคของกษัตริย์โยไซยา หุบเขานี้ถูกทำให้เป็นมลทิน และกลายเป็นสถานที่ทิ้งขยะ และซากศพของอาชญากรที่ไม่มีใครต้องการฝัง มีการจุดไฟเผาขยะและซากศพตลอดเวลา เพื่อทำลายเชื้อโรคและกลิ่นเหม็นคละคลุ้งทำให้เกิดควันและกลิ่นเหม็นอยู่เสมอ ภาพของไฟที่ลุกโชนตลอดเวลา และหนอนที่ไม่ตายในหุบเขาแห่งนี้ ได้กลายเป็นภาพลักษณ์ที่เปรียบเปรยถึงการลงโทษนิรันดร์ในนรกภูมิ ในคำสอนของพระเยซูคริสต์และศาสนาคริสต์ในเวลาต่อมา เกเฮนาจึงเป็นประตูสู่ยมโลกในเชิงสัญลักษณ์ เป็นตัวแทนของความบาป การถูกลงโทษ และการถูกตัดขาดจากพระเจ้า ซึ่งมีความหมายทางจิตวิญญาณที่ทรงพลังไม่แพ้ประตูทางกายภาพอื่นๆ จากเรื่องราวของประตูสู่ยมโลกที่เราได้สำรวจมานั้น ไม่ว่าจะเป็นพลูโตเนียนที่พ่นก๊าซพิษ ทะเลสาบอาเวอร์นัสที่มีหมอกควันลึกลับ ดาวาซาที่ลุกโชนด้วยเปลวไฟ เฮกลาที่ปะทุอย่างรุนแรง ถ้ำชิบัลบาอันศักดิ์สิทธิ์ หรือหุบเขาเกเฮนาที่เป็นสัญลักษณ์ของนรก แต่ละแห่งล้วนสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของมนุษย์ในการทำความเข้าใจและจัดการกับความกลัวต่อความตายและความไม่รู้ การตีความปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่ากลัวและอธิบายไม่ได้ในยุคโบราณ ได้นำไปสู่การสร้างตำนานอันน่าทึ่ง ซึ่งทำหน้าที่เป็นทั้งคำอธิบายทางโลก และเครื่องมือทางสังคม ในการปลูกฝังความเคารพต่อสิ่งเหนือธรรมชาติ และขอบเขตอันศักดิ์สิทธิ์ ในมุมมองทางมนุษยวิทยาและสังคมวิทยา เรื่องราวของประตูสู่ยมโลกเป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาโครงสร้างทางสังคมและศีลธรรม พวกมันทำหน้าที่เป็นเรื่องเล่าเตือนใจที่เสริมสร้างความเชื่อเกี่ยวกับผลของการกระทำในชีวิตนี้ และความจำเป็นในการดำเนินชีวิตตามบรรทัดฐานที่กำหนดไว้ เพื่อหลีกเลี่ยงการลงโทษในโลกหน้า ซึ่งส่งผลต่อพฤติกรรมของบุคคลและสังคมโดยรวมในแต่ละวัน ความกลัวต่อการล่วงเกินขอบเขตนี้ช่วยสร้างความเคารพต่อธรรมชาติ และต่ออำนาจที่มองไม่เห็นที่ควบคุมชะตากรรมของมนุษย์ มันคือบทเรียนที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เกี่ยวกับขอบเขตที่เราไม่ควรก้าวข้าม จากมุมมองทางจิตวิทยา ประตูสู่ยมโลกเหล่านี้ สะท้อนให้เห็นถึงความกลัวที่หยั่งรากลึกในจิตใจมนุษย์ ต่อความตาย การสูญเสีย และสิ่งที่ไม่รู้ ความเชื่อเหล่านี้เป็นนกลไกในการเผชิญหน้ากับความกังวลภายในของเราเอง ให้รูปแบบที่เป็นรูปธรรมแก่ความกลัวและข้อสงสัยทำให้เราสามารถจัดการกับมันผ่านพิธีกรรม เรื่องเล่า และความเชื่อร่วมกัน การเดินทางสู่โลกใต้พิภพไม่ว่าจะเป็นจริงหรือเชิงเปรียบเทียบ มักจะเป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลง การเผชิญหน้ากับเงามืดภายในตนเอง และกลับมาพร้อมกับความรู้หรือปัญญาใหม่ๆ ส่วนมุมมองทางวิทยาศาสตร์นั้น ได้ช่วยคลี่คลายปริศนาของประตูสู่ยมโลกหลายแห่ง เปิดเผยว่าสิ่งที่เคยถูกมองเป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ แท้จริงแล้วคือผลลัพธ์ของกระบวนการทางธรณีวิทยาที่ซับซ้อน เช่นการปล่อยก๊าซพิษจากภูเขาไฟใต้พิภพ การปะทุของภูเขาไฟ หรือการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาที่ทำให้เกิดถ้ำและปล่องยุบตัว วิทยาศาสตร์ไม่ได้ปฏิเสธความสำคัญทางวัฒนธรรมหรือทางจิตวิญญาณของสถานที่เหล่านี้ แต่กลับให้กรอบความเข้าใจใหม่ที่ช่วยให้เราสามารถชื่นชมความมหัศจรรย์ของธรรมชาติได้มากยิ่งขึ้น แม้จะเข้าใจกลไกทางวิทยาศาสตร์แล้ว แต่ความรู้สึกน่าเกรงขามและความลึกลับก็ยังคงอยู่ เนื่องจากพลังของธรรมชาติเหล่านี้ยังคงเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และอยู่เหนือการควบคุมของเรา
ในท้ายที่สุดไม่ว่าเราจะมองประตูสู่ยมโลกเหล่านี้ด้วยมุมมองทางตำนาน วิทยาศาสตร์หรือจิตวิญญาณ สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ พวกมันยังคงมีพลังอันน่าทึ่งในการเตือนใจมนุษย์มานับพันปี ตำนานเหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจถึงความพยายามอันยาวนานของมนุษย์ในการทำความเข้าใจความตายและสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง พวกมันเป็นขอบเขตที่มองไม่เห็น ซึ่งเตือนให้เราพึงระลึกถึงความเปราะบางของชีวิตและความจำเป็นในการเคารพต่อพลังอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติและจักรวาล ไม่ว่าประตูเหล่านี้จะเป็นทางเข้าทางกายภาพสู่โลกหลังความตาย หรือเป็นเพียงภาพสะท้อนของความกลัวและความหวังในจิตใจมนุษย์ สิ่งสำคัญคือบทเรียนที่เราได้จากพวกมัน บทเรียนเกี่ยวกับการยอมรับขีดการของตนเอง การอยู่ร่วมกับสิ่งที่ไม่รู้จักด้วยความถ่อมตน และการตระหนักว่าบางสิ่งบางอย่างในโลกนี้อาจเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกินกว่าที่เราจะกล้าล่วงเกิน ประตูสู่ยมโลกจึงไม่ใช่เรื่องราวเก่าแก่ แต่เป็นคำเตือนเหนือกาลเวลาที่ยังคงก้องอยู่ในยุคสมัยนี้ ชวนให้เราใคร่ครวญถึงความหมายของชีวิต ความตายและความลึกลับอันมีที่สุดที่ยังคงรอการค้นพบอยู่เสมอ